สวัสดีครับ เพื่อนๆแฟนคลับ Chailek Farm นะครับ วันนี้เราก็มา มีเวลานะครับ มาดูแลต้นไม้ที่เราปลูกเอาไว้อีก ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือน้อยหน่านะครับนะครับ นี่คือน้อยหน่าที่เราปลูกไว้สวยเลยครับ ยังไม่ถึงปีนะครับเนี่ย นะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ เราใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ เน้นปุ๋ยขี้ไก่เพราะพอดีพื้นที่บริเวณที่เราปลูกนะครับภาคอีสานมี โรงงานเลี้ยงไก่ไข่นะครับ เราก็ไปซื้อปุ๋ยขี้ไก่มาใส่นะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วเราก็กลบด้วยฟางนะครับ ให้เขานะครับ แล้วก็ให้น้ำปลูกง่ายครับ น้อยหน่าครับ นี่ครับ ยังไม่ถึงปีนะครับ ยังไม่ถึงปีนะครับรุ่นนี้นะครับ ต้น สูงท่วมหัวแล้วครับ สูงประมาณ100เกือบ200แล้วครับ น้อยหน่าครับ ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ นะครับ ปลูกง่ายครับน้อยหน่า เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เราปลูกเอาไว้นะครับ กำลังสวยเลยนะครับพอดีเข้าหน้าฝนแล้วเขาก็ ออกใบนะครับ ต้นนี้ก็สูงโอ้สูงมากแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ไม่ต้องกลัวเค็มครับน้อยหน่าเป็นพืชที่ทนแล้งทนฝนได้ดีนะครับ นะครับ นะครับ ปีเดียวนะครับ ยังไม่ถึงปีดีนะครับเนี่ย สวยเลยนะครับ สูงประมาณเกือบ2 เมตรกว่าแล้วครับ นี่นะครับน้อยหน่า เป็นพืช ปลูกง่ายนะครับ ดูแลง่ายนะครับ ประเภทพืชปลูกเอาเป็นพืชพี่เลี้ยงก็ได้นะครับ น้อยหน่านะครับ แล้ว แปลกมากนะครับ น้อยหน่านี้แมลงนะครับแทบไม่เจาะใบเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพืชอย่างอื่นนะแมลงมันชอบเจาะนะครับ แต่น้อยหน่านี่ไม่มีเลยนะครับ นะครับ ทุกต้นเลยนะครับ มีแมลงต้นนี้ครับ โดนบัวนะครับบัวเข้ามาแล้วทำให้มันเอียงนะครับ เป็นลูกแล้วนะครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์นะครับนี่ก็เป็นลูกแล้ว ไม่เอานะครับ ลูก อันนี้สูงประมาณ170นะครับ น้อยหน่า ปลูกไว้ครับ ถ้ามีพื้นที่นะครับ น้อยหน่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุดนะครับ เท่าที่ผมทดลองปลูกนะครับ โตเร็วนะครับ ไม่เกิน2 ปีนะครับ ได้กินแล้วนะครับ ขายง่ายด้วยครับ น้อยหน่านะครับ นะครับ ฝากเพื่อนฝูงฝากญาติได้นะครับ หรือจะเอาไว้ ขายก็ได้นะครับ นะต้นนี้ มีลูกแล้วนะครับ ก้านหัก โดนอะไร ต้นนี้ก็มีลูกแล้วครับนะครับ มีลูกแล้วนะครับ 3-4 ลูกนะครับต้นนี้ ได้ปุ๋ยแตกยอดสวยเลยนะครับ ได้ปุ๋ยได้น้ำนะครับต้นนี้เป็นยังไง ต้นนี้ก็ได้ลูกแล้วออกลูกแล้วครับ นี่ครับ ปลูกง่ายครับ เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาดูแลง่ายมากนะครับขอให้มีน้ำมีปุ๋ยให้เขานะครับ ไม่ต้องไป กลัวแมลงนะครับ ทุกใบแทบไม่มีแมลงเจาะเลยครับ นะครับได้ลูกแล้ว ลูกอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่ามัน ยังเล็กอยู่นะครับแต่ว่าเขาก็ออกลูกแล้ว นะครับ น้อยหน่านะครับเป็นพืชอีกตัวหนึ่งที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ก็แฟนคลับก็ สนใจนะครับสอบถามได้นะครับ 0651199307 ครับ Chailek Farm นะครับ กำลังสวยเลยทีเดียวนะครับ เป็นพืชที่ อีกชนิดหนึ่งนะครับในสวนของเรานะครับมีมะพร้าวมีน้อยหน่ามีมะม่วงแล้วก็มีขนุนนะครับที่เราปลูกเอาไว้ ส่วนขนุนเนี่ย2 ปีนะครับได้ลูกแล้วนะครับแล้วก็ได้กินลูกแล้วนะครับก็ปลูกไว้ใกล้ๆกันนี่แหละครับ นี่ครับ เริ่มสุกแล้ว ขนุนนะครับ ต้นนี้ได้4 ลูกปีนี้นะครับเก็บไปแล้ว2 ลูกเหลืออยู่2 ลูกครับ รอ ให้มัน สุกนะครับ ก็ฝาก เข้าไปชมนะครับ เรามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ช่วงหยุดวันหยุดเราก็มาดูแลต้นไม้นะครับ เป็นลูกแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับแฟนคลับที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์ได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ